สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องพระเหรียญสายภูพานทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ขอต้อนรับ ทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจินะครับ หรือว่าเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ที่ มีการเช่าหาบูชากันนะครับ วันนี้นะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ จะได้นำทุกท่านนะครับมาชมนะครับ มาชม เหรียญนะครับ เหรียญที่ถือว่าเป็น ประวัติศาสตร์เนาะประวัติศาสตร์ของ ภาคอีสานนะภาคอีสานนะครับ เพราะว่านี้ก็คือเหรียญขององค์พระธาตุพนมนะครับ องค์พระธาตุพนมก็เป็นพื้นที่ของ ส่วนตัวของน้องเนาะน้องก็อยู่ที่ โซนอีสานอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เลย วันนี้ขอนำเหรียญนะครับมาฝากพี่ๆดูนะครับ ว่าอาจจะมีความสวยสดงดงามอะไรส่วนคนไหนที่เป็นคนภาคอีสานก็น่าจะรู้นะครับ น่าจะรู้ ดีอยู่แล้วนะครับว่าพระธาตุพนมนั้นเป็นพระธาตุที่ คนภาคอีสานนั้นได้ให้ความเคารพนับถือนะครับ แล้วก็ครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยนะครับ พี่น้องชาวสปปลาวนะครับ เพราะว่า ถ้าประวัติมาของพระธาตุพนมก็คือ แต่ก่อนนะครับ แผ่นดินตรงนี้ก็คือเป็นประเทศเดียวกันเป็นเมืองเดียวกันนั่นเองไม่ว่าจะเป็นไทยหรือว่าลาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่พิเศษของ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ขององค์พระธาตุพนม เพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นั้นเป็นวันที่ พระธาตุพนมนั้นได้ ล่มนะครับ ได้ล่มนะครับ ถล่มลงมานะครับ ตรงนี้ก็ แล้วก็มีการบูรณะสร้างขึ้นมาใหม่ ก็คือเป็นองค์ปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวาระพิเศษเนาะ จึงขอนำพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่อยู่ภาคอื่นเนาะ อาจจะไม่ไม่ทราบประวัตินะครับขององค์พระธาตุพนมนะครับ ก็เป็นพระธาตุที่บรรจุพระอุรังคธาตุนะครับ พระอุรังคธาตุก็คือ เป็นชิ้นส่วนส่วนอกของพระพุทธเจ้านะครับ ตามความเชื่อนะครับ เป็นชิ้นส่วนส่วนอกของพระพุทธเจ้าเลยนะครับ ในช่วงของงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ ปลายเดือนกุมภาเนี่ย จะมีคนที่ นับถือนะครับ นับถือองค์พระธาตุพนมนี้มานมัสการมาไหว้นะครับ โอ้เป็นแสนนะพี่นะ วันหนึ่งนี่เป็นแสนนะครับที่อำเภอธาตุพนมนะครับใครที่ได้มาเที่ยวทางนครพนมนะครับอ่าก็ขอแนะนำเลยนะครับต้องมาไหว้พระธาตุพนมนะครับก็ห่างอยู่ตรงประเมืองห่างจากตัวเมืองนะครับประมาณสี่สิบกว่ากิโลเมตรนะครับนะโอเคนะครับนี่คือประวัติคร่าวๆเดี๋ยววันนี้น้องจะพามาชมนะครับ เหรียญนะครับเหรียญที่เป็นประวัติศาสตร์นี่เลยนะครับเป็นกล่องสวยๆสีชมพูนะครับธนาคารออมสินนะครับเป็นเหรียญที่ทางธนาคารออมสินนะครับกับพยะประกันภัยประกันชีวิตนะครับได้ร่วมกันนะครับ จัดสร้างขึ้นมานะครับในวาระที่มีการ ถวายนะครับ ทองคำนะครับหุ้มปลีนะครับยอดพระธาตุนะครับกว่าสามสิบสองกิโลกรัมนะครับมูลค่าประมาณสี่สิบหกล้านบาทในปี ที่ผ่านมานะครับตรงนี้ก็ นี่เลยนะครับก็มีการถวายซึ่งในวาระในการ ตรงนี้ก็จะมีหลายวาระเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับที่ออกแบบมาสวยงามเขาเรียกว่า พระ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับองค์พระ องค์พระองค์แสนนะครับศาสดาที่ระลึก หุ้มทองยอดปลีองค์พระธาตุพนมนะครับยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่กล่องก็ สวยงามนะครับน่าเก็บสะสมนี่ครับเป็นเนื้อเงินนะพี่นะเป็นเนื้อเงินเดี๋ยวน้องขอไฟส่องเข้ามาอีกนิดนึงนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับสวยๆเลยนะครับก็นี่เลยนะครับ นี่เดี๋ยวเป็นถุงเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ขาวบริสุทธิ์เลยซองแตกละตัวนี้ โอ้โหเหรียญนี้สวยนะพี่นะ ก็แบ่งปันนะครับท่านใดสนใจเช่าหาก็โอ้โห ดูความสวยพี่ นี่นะครับพระองค์แสนนะครับ ศาสดานะครับที่ระลึกหุ้มปลีนะครับองค์พระธาตุพนม การแกะสลักต่างๆเนื้อเงินนะพี่นะ ย้ำนะเนื้อเงินราคา ก็หลักพันนะครับไม่ถึงกับแพงมากนะครับ เป็นเนื้อเงินน่าเก็บสะสมหรือว่าใครที่จะมอบให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะผมว่าเหมาะสมเลยนะครับเหรียญนี้ นี่ครับพระโอ้โหดูองค์ พระพุทธรูปครับสวยครับดูการแกะครับลายกระหนกครับ หืมนะครับ เนื้อเงินนะพี่นะ เนื้อเงินนะครับ โอ้โหดูความสวยนะครับ นี่เลยนะครับวันนี้ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนพิเศษขององค์พระธาตุพนมนะครับผมจะเอา เหรียญโอ้โหด้านหลังก็จะเป็นองค์พระธาตุพนมนะครับนี่ครับ โอ้โหนะครับมีกริดแผ่นะครับ องค์พระธาตุพนมนะครับเหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับก็คือวาระนี่แหละครับที่บูรณะองค์พระธาตุพนมนี่ครับจะมีตราของธนาคารออมสินนะครับอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ นี่จะเห็นตราของธนาคารออมสินที่ระลึกนะครับหุ้ม ทองนะครับหุ้มทอง ยอดพระธาตุนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญนี้น่าจะยังไม่มีเกนะนะครับเพราะว่าความนิยมก็ส่วนมากก็คนที่ร่วมงานในช่วงนั้นนะครับผ่านพิธีปลุกเสกนะครับในช่วงตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับหมายเลขครับมีหมายเลขกำกับด้วยนะครับ ห้าเจ็ดหกนะครับโอ้โหเลขเกือบเรียงเลยนะพี่นะสลับกันนิดนึงห้าเจ็ดหกนะครับก็ นี่เดี๋ยวดูตัวขอบเหรียญนะครับก็ตัดประมาณนี้นะครับเป็นเหรียญกลม เนื้อเงินนะพี่นะย้ำนะเนื้อเงินนะครับใครที่ชอบเก็บ นะครับ ก็วัตถุมงคลของสายพระธาตุพนมก็จะคล้ายๆกับผมว่าน่าจะคล้ายๆกับวัด โสธรเนาะวัดโสธรนะครับหลวงพ่อโสธรประมาณนี้นะครับก็คือเป็นวัตถุมงคลของวัดนะครับอันนี้ก็ เป็นธนาคารออมสินร่วมกันจัดสร้างกับวัดธาตุพนมนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกนะครับน่าจะมอบให้กับ คนที่ร่วมงานในวันนั้นนะครับแล้วก็ คนที่ร่วมทำบุญนะครับในการ ถวายทองคำนะครับต่างๆปีที่แล้วก็มีการ ถวายทองคำค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลายรอบเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็วันนี้ก็เอาข้อมูลดีๆนะครับมาฝากเดี๋ยวจะมีภาพบรรยากาศนะครับของการปลุกเสกแล้วก็การถวาย ยอดทองคำนะครับนี่เลยนะครับก็จะมี ทางธนาคารออมสินนะครับร่วมกับบริษัททิพยประกันชีวิตนะครับ ในการถวายนะครับ นี่เลยยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นี่นะครับก็คือส่วนต่างๆขององค์พระธาตุพนมนะครับด้านบนก็จะเป็นฉัตรนะครับยอดลงมาคือยอดน้ำค้างนะครับ ปลียอดฐานปลีนะครับปีที่แล้วนี่ก็มีการหุ้มทองคำ ทุกส่วนเลยนะพี่นะอ่าปีที่แล้วนี่มีการหุ้มทองคำทุกส่วนเลยนะครับ นี่นะครับเป็นพิธีพุทธีพุทธาภิเษกใน ปีที่แล้วนี่นะครับก็มีพระสงฆ์นิกรมี โอ้คนเยอะเลยนะครับนี่เลยนะครับส่วนปลีนะครับนี่ครับ ส่วนปลีเราก็จะเห็นนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับก็จะมาหุ้มทองเพิ่มนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่าทุกๆปีเนาะก็จะมีฝนตกมีอะไรต่างๆนะครับก็ ตรงนี้ก็หุ้มทองคำเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ด้านบนจะเป็นทองคำนะครับขององค์พระธาตุพนมนะครับ นี่นะครับพระเทพวรมุนีนะครับเจ้าวาดวัดธาตุพนมนะครับ แล้วก็จะมีท่านผู้ว่านะครับนี่นะครับผู้ว่าสยามนะครับซึ่งตอนนี้ท่านได้ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีแล้วแต่ก่อนนะครับปีที่แล้วท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะครับ นี่นะครับก็เป็นพิธีคร่าวๆนะครับ ดังนั้นนะครับท่านใดสนใจนะครับที่จะเช่าหาบูชานะครับน้องก็ มีมาแบ่งปันนะก็แนะนำเลยนะครับ ใครที่เก็บเหรียญสวยๆนะที่นี่เลยนะครับ โอ้โหนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับเหรียญนี้สวยครับ หมายเลขก็สวยครับห้าเจ็ดหกนะครับ เนื้อเงินนะครับพี่นะเนื้อเงินด้วยนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้จะโทรหรือว่าแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับตรงนี้ก็เอามาฝากพี่ๆเนาะในวาระช่วงเดือนสิงหานี้เป็น เดือนที่พระธาตุพนมนั้นมีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์และก็เหตุการณ์สำคัญนั้นก็เอาเหรียญสวยๆตรงนี้มาฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ ยังมีเหรียญนะครับอีกหลายๆเกจินะครับแล้วก็หลายๆวัดเนาะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรก็มีมาแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ